ใครเต้นขอให้รวยขอให้สวยขอให้หน้าเด็กลงทุกวันทุกวันเออดิ่ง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 เฮ้ยดิ่ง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 อ่ะดิ่งต้องมาเตะตา ดิ่ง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 เฮ้ยดิ่ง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 อ่ะดิ่งต้องมาเตะตา เชื่อ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนที่เริ่มเอามาใส่ไม่รู้อย่างเดียวทำไมมันเหมือนไม่ได้ใส่พอเห็นทีไรใจมันแทบวายผู้ชายบางคนเห็นทีไรมันจะตายจะทำมึนๆจะทำไม่มองก็ไม่ได้มันคิดไปไกลเลือดกำเดาไหลลายก็เล่นนุ่งกางเกงและก็สั้นจริงๆนึกว่านุ่งกางเกงในเกงลิงอยากบอกจริงๆจะเป็นลมล้มชายไม่รู้จะเรียกอะไรก็มันสั้นเกินไปแต่ก็เห็นใครๆเรียกกันทั่วไป ได้น่ารักน่ารักเจ้า เสมอจริงเรียกว่าแบบเสมอจริงไม่ว่าหินที่เฮิร์นดินเรียกกันได้สนุกปากแต่พอดีเชียวในระดับพอดีพอดีน่ารักซะไม่มีสุดสุดแบบเสมอจริงเรียกว่าแบบเสมอจริงไม่ว่าหินที่เฮิร์นดินเรียกกันได้สนุกปากแต่พอดีเชียวในระดับพอดีพอดีน่ารักซะไม่มีใส่ชอแต่ละที ก็ไม่ลำบากเชื่อ ดิ่ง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 เฮ้ยดิ่ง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 อะดิ่งตรงมาเตะตา ดิ่ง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 เฮ้ยดิ่ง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 อะดิ่งตรงมาเตะตา ก็เพราะว่ามันสั้นมาจนเหมือนไม่ได้ใส่เลยอยากจะเตือนว่าให้ระวังกันเอาไว้อาจเป็นพิษเป็นภัยเป็นอันตรายผู้ชายบางคนเห็นที่ไรจะตายจะทำมึนๆจะทำไม่มองก็ไม่ได้มันคิดไปไกลเลือดกำเดาไหลลา ก็เล่นนุ่งกางเกงและมันสั้นจริงๆนึกว่านุ่งกางเกงในเกงลิงอยากบอกจริงๆจะเป็นลมล้มชายไม่รู้จะเรียกอะไรก็มันสั้นเกินไปแต่ก็เห็นใครๆเรียกกันทั่วไป ได้น่ารักน่ารักเจ้า เสมอจริงเรียกว่าแบบเสมอจริงไม่ว่าหินที่เฮิร์นดินเรียกกันได้สนุกปากแต่พอดีเชียวในระดับพอดีพอดีน่ารักแต่ไม่มีสุดสุดเจ้าแบบเสมอจริงเรียกว่าแบบเสมอจริงไม่ว่าหินที่เฮิร์นดินเรียกกันได้สนุกปากแต่พอดีเชียวในระดับพอดีพอดีน่ารักแต่ไม่มีใส่ตอนแต่ละที ก็ไม่ลำบากเชื่อ
ก็มันสบายใส่ไปไหนก็สบายจุงเบย เขากำลังสนุกเขากำลังสบายสนุกกันตลอดสักจนเชียงจนเคยสนุกได้ตลอดต่อให้มันเท่าไหร่ไม่มีใครเป็นเคยไม่มีวัน
แบบเสมอจินเรียกว่าแบบเสมอจินไม่ว่ายินดีเดินกินเรียกกันได้สะดุดตาใส่พอดีเชียวในระดับพอดีพอดีน่ารักซะไม่มีสุดสุดแบบเสมอจินเรียกว่าแบบเสมอจินไม่ว่ายินดีเดินกินเรียกกันได้สะดุดตาใส่พอดีเชียวในระดับพอดีพอดีน่ารักซะไม่มีใส่ทอดแบบเสมอจินเรียกว่าแบบเสมอจินไม่ว่ายินดีเดินกินเรียกกันได้สะดุดตาใส่พอดีเชียวในระดับพอดีพอดีน่ารักซะไม่มีสุดสุดแบบเสมอจินเรียกว่าแบบเสมอจินไม่ว่ายินดีเดินกินเรียกกันได้สะดุดตาใส่พอดีเชียวในระดับพอดีพอดีน่ารักซะไม่มีใส่ทอดแต่ละที ก็ไม่ลำบาก <laughs> อะไรนะครับผม โอ้ตายแล้วตายแล้ว ขอบพระคุณมากครับผมขอบพระคุณครับขอบพระคุณดอกไม้ช่องงามๆแล้วก็ โอ้พวงมาลัยน้ำใจนะฮะ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับได้มาแค่นี้ขอให้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าแสนเท่าเลยนะครับผม <laughs> อ๋อได้เลยครับขอถ่ายรูปใช่ไหมครับห้าสิบเบอร์ ฟังนะครับเขาพูดอะไรกันนะฮะตอนนี้ โอเคครับผมขอบคุณครับ โอ้โหมีคนฝากมาให้อีกด้วยนะฮะขอบคุณมากฝากกอดที กระซิบด้วยนะฝากกอดที สองทีก็ได้นะต้องไปกอดที่รถ <laughs> ขอบพระคุณมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากนะฮะ ที่ใส่ชุดเต็มมาวันนี้นะตอนแรกเอ๊ะจะใส่ดีหรือเปล่า จะใส่ดีหรือเปล่าตอนแรกคิดคิดอยู่คิดไปคิดมา โอ้ใส่ก็ได้หรอก <laughs> เอาเอาเอาชุดมาจากอสมทที่เชียงรายครับก็เลยติดติดรถมาก็อ่ะใส่ใส่เพื่อให้ทุกคนได้อิ่มน้ำ